ไหนครับ
สวัสดีครับผมรุ่งทยานฟ้า ส.ยิ่งเจรญการช่างครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าๆครับ
สอง อยู่ที่ค่าย
กองทัพภาคที่3ครับ
อยู่ที่จังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับสอนเรา
ครับ ก็มีพี่ๆในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ตอนนี้15 ปีเต็มครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
174
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับน้องโชคนะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็ดูมาเยอะครับ
เขามวยสไตล์
เขาก็มวยบู๊แต่มาติขาครับ
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวที
เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นก็ไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดก็ต่อยไปที่นี่
ครับ
มวยรอบเหมือนกัน
ครับ
วันนั้นเป็นไง
วันนั้นแพ้คะแนนยอดบัวงามครับ
แพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็ เด็กๆขาดๆนี่ครับ
วันนี้มาไฟต์สอง
ครับผม
วันนี้แพ้ไม่ได้ใช่ไหม
วันนี้แพ้ไม่ได้ครับวันนี้
ถ้าแพ้ตกรอบเลยเขาก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับวันนี้ต้องเยอะกว่าเดิมครับ ใช่ครับ
จะให้เขาเข้ารอบหรือเราจะเข้ารอบ
ต้องรอดูครับ
เอาไม่มั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจครับ
<laughs> คิดว่าเข้ารอบไหมวันนี้คิดว่าเอาชนะไหม
คิดว่าเอาได้ครับ
อ้าว
ต้องเอาให้ได้
วันนี้112เมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังไม่ได้สอบครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะ เกิน นิดนึงแล้วครับ
ถ้าเกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
จุด 1 จุด 2ได้อยู่
อ๋อก็คือเหมือนขยับร่างกายสักนิดนึง
ครับผม
ร่างกายไฟที่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา ประมาณ 4-5 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก ประมาณ
30 กว่าไฟต์
คนจังหวัด
นครราชสีมา
เด็กโคราชเอาฝากเชิญช่วยแฟนคลับหน่อย
ฝากเชิญชวนแฟนคลับทุกคนครับทั้งชาวโคราชและชาวเชียงใหม่ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
วันนี้เปิดหัวคู่แรกมวยปูนเสือด้วย
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ